สบายดีพี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดตุกูเบิร์ดกุคนเบิร์ดตะมองตะบอนนะพี่น้องบอกกับเฮาคือเก่าบ่าวอุ้ยบ้านศรีวิไล
เอาให้น้องเป่านะมา เป่าแต่ผู้เดียวนะให้น้องเป่านะไม่ไว้ไป
เปิดภาพมาก็เห็นชาวแพทย์ชาวน้ำพี่น้องนี่ แล้วก็ชาวคูนแม่เพิ่นเลยพี่น้อง
แพทย์
ตอนนี้ก็อยู่บ้านดงเด้อพี่น้องเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขต
แพทย์เอาให้น้องเป่า
อยู่มื้อหน้าเด้อพี่น้อง ตอนแรงๆพี่น้องมัน สามโมงแล้วพี่น้อง นี่ อยู่เที่ยงเอื้อยนี่พี่น้อง
แพทย์ ให้น้องเป่านะ
อยู่บ้านดง วันนี้มาน้ำพี่น้องมาส่งเฮ็ดให้เพิ่นนั่นแหละเฮ็ดเพาะ อันนี้เพิ่นเอาพริกให้พี่น้องนี่
เอาให้น้องเป่านะ
มาพริกดิบกับพริกแห้งพี่น้องแล้วก็มีปลา
ป้าให้น้องหัน
มาขอหน่อยสองสามโตแล้วมาป้อนเด็กน้อยนั่นแหละพี่น้อง
ให้น้องหัน
เพิ่นงมเอา
อ่ะให้น้องเป่าแล้วให้น้องหันบอกนะหันคือมึงหัน
งานเดี๋ยวนี้ทงยางพี่น้อง
ชื่อขนม
ทงยางกระแลมนั่นแหละ
เออซื้อนมอืม
<laughs>
ซื้อนมกิน อืม เมื่อจะหน่อยซื้อนมกินเนาะ
นี่เทียงนาน้อยค่อยนางเพิ่นนั่นแหละมีกบหมกถิ่นพี่น้อง อันนี้เป็นน้องปลาเพิ่นพี่น้อง บกเลย อืมอันนี้เพิ่นก็นอนอยู่ อันนี้ ถ้าพ่อถ้าแม่อยู่บ้านพี่น้อง ปงผีอยู่บ้านมีคนเสียในบ้านพี่น้องบ้านดง นี่คือว่าสิมีคนตายอย่างนั้น สิว่าก็ อ๋อขอสิพาพี่น้องมาเบิ่งตะกร้า ถ้าพ่อถ้าแม่พี่น้อง อ๋อเกี่ยวอมตุ่มอยู่พี่น้องนี่ อ๋อ นี่ ตะกร้าได้พี่น้องนี่เกี่ยวอมตุ่มอยู่นี่อ๋อ พอดีดำพี่น้องนี่ อืม ตัวนั้นเป็นหวานใหม่พี่น้อง อันนี้เป็นหวานก่อน อันนี้เป็นคอกเป็ดเพิ่นพี่น้องอ๋ออะไรมันออกอ่ะ อืม อืม เป็ดเพิ่น อันนี้ครับ อันนี้บ่ได้ อาทิตย์หนึ่งแล้วเพิ่นว่าอันนี้ แม่หนึ่ง นี่ ให้ที่ช่องเพิ่นพี่น้อง เขียวคือกัน อืม โอ้ โอ้ไอ้ที่สามไอ้ที่สี่เป็นวัน ห้าให้พี่น้อง อันนี้เป็นสวนบักพริกเพิ่นบ่ อันนี้สวนบักพริกเพิ่นมีต้นมะตาลอะไรพี่น้อง มีต้นมะตาลสองกกแล้วก็ต้นกล้วยนำ นี่ นี่เกี่ยวซองไห้พี่น้อง เป็นวันใหม่ สามตามานะ หน้าข่อยเองอะไรพี่น้อง หน้าแม่หน้าพ่อ ข่อย อยู่บ้านดงเงินคู ไปอยู่บ้านศรีวิไล นี่วันใหม่ อันนี้เป็นเตียงเก่า แล้วก็เตียงเก่าก็ย้ายไปผู้ ย้ายไปผู้ย้ายมาพี่พี่น้อง เป็นบักกกตาลซองกกนะออก อ๋อต้องมันนี่ฮ้อนเอ้าขนาดพี่น้อง เอ้าเห็ดปวกเห็ดปวกกำลัง ออกหลายพี่น้องตอนนี้เห็ดปวกเห็ดละโงก กำลังเขาขายโลหนึ่ง แสนห้าสิบ แสนห้าสิบพันกีบนะครับ ตอนนี้ นี่เม็ดที่ช่องเพิ่นนี่ โอ้ปลาเพิ่นก็ได้ชัดจวดลงพี่น้องเอ้ย ว่าปลานิลนั่นแหละ โอ้ยผู้ โอ้ มันผูกไว้เป็ดเพิ่น หกโตพี่น้อง จะไปละแต่ได้ยังไงล่ะตัวหนึ่ง นี่เรืออยู่สี่อะไรหาโต โอ้ปลาเพิ่นโอ้ ปล่อยปลา อันนี้เป็นตัวใหญ่ โอ้ปลานิล น้ำบกพี่น้องบนบ่ตก ทางนั้นก็ขังไว้อีก มาแต่มือบุญข่อยก็ได้บ่ได้มา สี่ห้ามื้อ บ่ได้มาบ้านดงมาแต่บุญนั่นแหละบุญ บุญบั้งไฟอะไรบุญเดือนหกเดือนเดือนเจ็ดเลยเนาะ
น้อง มาให้น้องเปล่าน้ำ
มาสี่คนคือเก่า เอาละพี่น้องที่จบคลิปไว้ตัวนี้พบกันคลิปหน้า มักก็กดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องกดติดตามสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเฮาไปแหละพี่น้อง